สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสกุชชี่กันเดี๋ยวเราไปดู จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ที่ซื้อจากวาโพนี่นะคือถุงเต็มแล้วเก็บออกไปหมดแล้วนะคะ ถุงซื้อมาเยอะมาก นี่นะคะถุง สามถุง สี่ ถุง นี่นะคะเยอะ แล้วก็มีของน้องอีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราจะดูเป็นน้ำยาสกุชชี่ก่อนละกันนะคะก็จะมี นี่เลยนะเราจะให้ดู นี่นะคะ เพิ่งไปมาวันนี้นะคะเพิ่งกลับมาถึงที่บ้านนะ ก็ซื้อมาห้าชุดนะคะอันนี้ เดี๋ยวข้างบนก่อนละกันเนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะจากป้าประพานะคะก็นี้แม่เราแกะดูไปแล้วเรายังไม่ได้ดูเลย นะคะก็จะมีเป็นไม้ไอติมให้นะคะมีทั้งหมด ห้าไม้นะคะ มันแตกตั้งหลายอันเนี่ยดู นี่ก็แตกนี่ก็แตก นะคะไม่เป็นไร นะก็จะมีน้ำยาอะไรเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้อะนะคะ อันนี้น้ำยา B ใช่ปะไม่แน่ใจอันใสๆน่าจะ B แล้วก็อันขาวน่าจะ A นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นแม่พิมพ์นะคะเป็นอันนี้เป็นคัพเค้กหัวใจนะคะจะเป็น ซีโคนนะคะนิ่มๆแล้วก็จะเป็นดอกไม้สวยมากเลยเนี่ยดู นะคะแล้วก็จะเป็น แก้ว นะคะแก้วเล็กๆไว้ผสมนะคะ ทั้งหมด ห้าแก้วเหมือนกันแล้วก็สลิง สองอันนะคะ สลิงธรรมดาทั่วไปนะ ก็นี่เลยนะคะแต่ว่า ในอันนี้มันจะไม่มีนะคะในอันนี้มันจะไม่มีอะไรให้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูสกุชชี่กันบ้างเลยอันนี้จะเป็นน้ำยาสกุชชี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูสกุชชี่กันเลยพวกสกุชชี่นะคะอันนี้เราแยกแกะถุงออกมาแล้วนะพี่ฝนเขาจะใส่เป็นถุงแบบแยกอย่างนี้ออกมา ใส่แบบห่อไว้ทุกอันเลยนะคะ มีทุกอันเลยนะ เยอะมากแต่ว่าเราแกะออกไปแล้วนะคะ โอเคก็จะมีเดี๋ยวจะให้ดูทีละชิ้นเนาะแป๊บหนึ่งมีแทงเกอร์ด้วยนะคะอีกตัวหนึ่งอันนี้แบบ คือตอนแรกก็จะไม่เอาอะไรที่ฝนบอกให้เอาเพราะมันหายากแล้วอะไรอย่างนี้ งั้นก็เลยเอามานะคะก็มันก็จะห่ออย่างเงี้ยไว้อะทุกชิ้นเลยนะแต่อันนี้เป็นของเราเองนะ ไอ้พวกนี้เราขายนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้หรือเปล่านะบางชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะจะมีมินินะคะสีส้มสองก็สีน้ำเงินหนึ่งนะคะ นี่ soft love base นะคะด้านหลังก็เหมือนปกติเนาะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมีไอบูมนะคะ ก็จะมีกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็กลิ่นมิ้นท์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอไม่บีบนะกลัวแพ็กเกจมันยับนะคะ ต่อไปเป็นซาลาเปาของ Cutie Creative นะคะ ก็จะมีเป็นคำภาษาจีนหรือญี่ปุ่นก็ไม่รู้เหมือนกัน สีมันจะออกแบบมุกๆสวยมากเลยนะ เราชอบมากเลย ต่อไปก็จะเป็นซาลาเปาของ iBoom นะคะ อันนี้ออกมากินแบบเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทาน นะคะ ด้านหลังก็เป็น ค่ะ ต่อไปเป็นแมวน้ำไอบูมสีทองนะคะ ก็จะเป็น ตำหนิ คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะทุกแบบแมวน้ำอะตัวใหญ่มันเป็นหมดเลยตั้งแต่แบบแรกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะได้ยินเสียงนะเพราะข้างนอกแบบดูหนังกันอยู่นะคะ โอเคก็ นี่ ตัวนี้แรมาก นี่สีดำแรมากนะคะ ขอบีบนิดนึงนะ คือเราไม่อยากบีบอะจริงๆก็ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ค่ะ นี่นะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้านล่างด้วยนะ บ๊ายบาย บาย
เอากลายเป็นตัวเดียวกันพอมันอยู่กับมันกลายเป็นตัว
นะคะ ก็น้ำยาสกุชชี่อันนี้จะห้าชุดนะคะ ก็ขายนะคะ อันนี้เพื่อนแบบฝากสั่งนะคะ บางอันก็เพื่อนฝากสั่ง อันนี้มันจะแบบน่ารักเนาะ เหมือนฟอรัสเลย นะคะ บ๊ายบาย